ใหม่ดาวิกาโพสต์ทันทีหลังเบลล่าบอกมีแค่มากกี้ทักมา เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากที่ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของนางเอกสาวคนดัง เบลล่าราณี และเพื่อนๆนางเอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะจากกรณีคอนเทนต์ มากกี้ราศีไม่ขอร่วมงานกับดาราสาวคนนี้อีก ทำเอากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ส่วนใหญ่มองว่าไม่ควรเอาเรื่องนี้มาพูดออกสื่อ เพราะมีผลกระทบกับคนอื่น ทำให้ชาวโซเชียลขุดคุยและเดากันไปต่างๆนานาว่าคนที่เล่านั้นคือใครกันแน่ ทั้งที่เรื่องนี้ก็ผ่านไปนานแล้ว โดยมีการโยงไปถึงใครหลายคน หนึ่งในนั้นคือนางเอกสาวเบลล่าราณี ล่าสุดวันนี้ 24 มีนาคม เบลล่าได้ออกมาเปิดใจครั้งแรก หลังจากที่ตัวเองตกเป็นประเด็นมาว่าเบลไม่ได้ตามดูทั้งหมด แต่ก็ประหลาดใจเรื่องทั้งหมด เบลไม่ได้มีปัญหากับใคร ส่วนเรื่องคอนเทนต์ เบลขอไม่แสดงความคิดเห็น เบลว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมวงการเดียวกัน ดราม่าเกิดขึ้นกับใคร เบลก็ไม่สบายใจ เบลไม่เคยมีปัญหากับเขา งานอีเวนต์นั้นนานมาก เบลเห็นแล้วเบลเขินตัวมาก ความจริงเรื่องมันนานมาก เราจำ detail ไม่ได้ทั้งหมด เบลไม่อยากพูดต่อกลัวกระทบคนอื่น มีมากกี้ทักมา ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง แต่เราบอกว่าไม่เป็นไรเลย เบลรู้ว่าเบลทำอะไร เรามีหลักในการนำชีวิต ไม่กังขาในการกระทำของตัวเอง เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะเบลต้องเจอทุกคน ทุกคนก็คุยปกติ ไม่มีปัญหากับใคร ทุกงานก็มีอุปสรรคที่ต้องเจอทุกงาน เราก็รู้ว่าตัวเราทำอะไรอยู่ เราก็เป็นปกติ ไม่กังวลคนจับตามอง งานบอลช่องก็มาเชียร์กันเยอะๆได้ เวลาว่างเบลน้อยมาก เราจึงเลือกใช้กับคนสนิท คุณแม่และเพื่อนสมัยเรียน หลังจากนั้นเบลก็นอน ห่างกับเพื่อนเพราะเรื่องการงาน สำหรับตัวเบลทุกคนคือเพื่อน เวลาเบลไม่มีว่างเลย ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นห่วงเบล ล่าสุดไปส่องความเคลื่อนไหวของสาวใหม่ดาวิกา โดยได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวผ่าน IG Story ของเธอ โดยเป็นคลิปกับหนุ่มมิว คล้ายไปทำงานตามปกติ ไม่ได้เคลื่อนไหวถึงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด